สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่เพชรก็จะมา รีวิวนะคะ เครื่องยกกระชับใบหน้านะคะ ไม่ใช่เครื่องเป็นที่ยกกระชับใบหน้านะคะเนี่ยอย่างเราแก่ตัวลงแล้วมันจะมีคางสองชั้น นะคะมีคางสองชั้นและแก้ม ห้อยย้อยนะคะเราไม่อยากให้ เนี่ยเราอยากกำจัดเหนียงแล้วก็เนี่ย เราก็ สั่งมาจาก TikTok นะคะทุกคน สั่งมาจาก TikTok นะ เนี่ย ใครสนใจก็ทักแชทได้ มันจะเป็นแบบนี้ ใครสนใจก็ทักแชทได้นะคะทุกคนราคาไม่แพงหลักร้อย นะคะราคาหลักร้อย เราก็มาใส่แบบนี้ ดูหน้าแม่เพชรก่อน เห็นไหม แก้มเยอะ คล้อยหย่อน ทีนี้เราจะ ให้มัน เราก็จะ ไม่อยากให้มันหย่อนคล้อยเราก็ซื้อไอ้ตัวนี้มา นี่ ใส่นอนนะคะทุกคน ใส่นอนหรือใส่ระหว่างวันใส่ทำงานได้หมด แล้วแต่เรานะ อันนี้ก็มาติดอีก ให้มันแน่นขึ้น ติด เนี่ย มันก็จะดึง ใบหน้าของเราเนี่ย ก่อนใส่ก็ ทาเซรั่มก่อนก็ได้ เนี่ยค่ะทุกคนมันแบบว่ามันจะยืดหยุ่นนะเนี่ย อันนี้ยังไม่แน่นเท่าไหร่นะก็คือใส่นอนได้ไม่อึดอัด นะคะ ใส่นอนได้ไม่อึดอัดเนี่ยมันก็จะดึงหน้าเราเนี่ยให้มันเป็นV shape นะ ดึงหน้าเราให้มันเป็น V shape นี่ โอเคนะคะถ้าใครสนใจก็ ทักแชทมาเลยนะ หรือไม่ไปที่ TikTok ไปที่ TikTok ของพัชรพลอย เอ้ยไม่ใช่ไปที่ TikTok phetsira Rebin นะคะ แล้วไปกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลย นะคะ เดี๋ยวถ้าเราแบบอยากเอาคางอยากให้ได้ตรงคางเยอะๆเราก็เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนตำแหน่งลงมา อย่างนี้ ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไปให้มันสูงๆแล้วเอาอันนี้มา รัดขึ้น เนี่ย ให้มันอย่างเงี้ย เนี่ยก็ได้ โอเคไหมคะ ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ